ดูการสาธิตการใช้โหมด สกัด เอสเปรสโซ่แบบ auto เวลาเดิน auto นะครับ เราตั้งที่โหมด พี อาร์ สาม วางแก้ว เครื่องจะรับน้ำหนักแก้ว และภายใน สาม วินาทีเขาจะ auto tare ให้เราอัตโนมัติ ตั้งเป็นศูนย์เรียบร้อย ต่อไปเราก็สกัดเอสเปรสโซ่ลงแก้ว จะสังเกตเห็นว่า เวลาน้ำกาแฟที่สกัดลงมา เวลาเดินอัตโนมัติเห็นไหมครับ จะช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ไม่ต้องไปพะวงกับการจัดการ กดปุ่มสั่งงานเอง ฟังก์ชันนี้จะมีในเครื่องชั่งรุ่นใหม่ของเราด้วย อัตราส่วน เรียบร้อยเลยครับ สะดวกสบายด้วยเครื่องชั่ง รุ่นใหม่ของไอรีนนะครับ ฟังก์ชันนี้จะมีให้ด้วย